เจ็ด อโนมทัสสีพุทธวงศ์ ว่าด้วยพระประวัติของพระอโนมทัสสีพุทธเจ้า หนึ่ง สมัยต่อมาพระพุทธเจ้าพระนามว่าโสภิตะ ได้มีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระนามว่าอโนมทัสสี ผู้สูงสุดแห่งเทวดาและมนุษย์ มีพระยศหาประมาณไม่ได้ ทรงมีพระเดชยากที่จะล่วงได้ สอง พระองค์ทรงตัดกิเลสเครื่องผูกได้ทุกอย่าง ทรงทำลายภพทั้งสามแล้ว ทรงแสดงทางที่มีการไปไม่หวนกลับ แก่หมู่เทวดาและมนุษย์ สาม พระองค์ทรงเป็นผู้ไม่หวั่นไหวดังมหาสมุทร หาผู้กระทบกระทั่งได้ยาก ทรงมีพระคุณหาที่สุดมิได้ดังอากาศ ทรงงดงามด้วยมหาปุริสลักษณะ และ พระอนุพยัญชนะ ดังต้นพญาไม้สาระที่มีดอกบานสะพรั่ง สี่ สัตว์ทั้งหลายย่อมยินดีแม้ด้วยการเห็นพระพุทธองค์ สัตว์เหล่านั้นได้สดับพระดำรัสที่กำลังตรัสแล้ว ย่อมบรรลุอมตะธรรม ห้า ครั้งนั้นในอาการแสดงธรรมครั้งแรกของพระองค์ การบรรลุธรรมเจริญรุ่งเรืองแผ่ไปอย่างกว้างขวาง เทวดาและมนุษย์ประมาณร้อยโกฏได้บรรลุธรรม หก สมัยต่อมาในการตรัสพระธรรมเทศนาครั้งที่สองนี้ เมื่อพระพุทธเจ้ายังฝนคือทำให้ตกลงอยู่ เทวดาและมนุษย์ประมาณแปดสิบโกฏได้บรรลุธรรม เจ็ด สมัยต่อมาเมื่อพระพุทธองค์ยังทานน้ำ คือทำให้หลั่งไหล ทำหมู่สัตว์ให้อิ่มหนำ เทวดาและมนุษย์ประมาณเจ็ดสิบแปดโกฏได้บรรลุธรรมครั้งที่สาม แปด เฉพาะพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระนามว่าอโนมทัสสีพระองค์นั้น ผู้แสวงหาคุณอันยิ่งใหญ่ ได้มีการประชุมพระภิกษุสงฆ์สาวก ผู้บรรลุอภิญญา และพลธรรม ผู้เบิกบานด้วยการหลุดพ้นสามครั้ง เก้า ครั้งนั้น พระขีณาสพผู้ละความมัวเมา และความหลง ผู้มีจิตสงบระงับ ผู้คงที่ประมาณแปดแสนรูปมาประชุมกัน สิบ พระขีณาสพผู้ไม่มีกิเลสเครื่องยั่วยวน ปราศจากธุลีคือกิเลส ผู้มีจิตสงบระงับ ผู้คงที่จำนวนเจ็ดแสนรูป มาประชุมกันเป็นครั้งที่สอง สิบเอ็ด พระขีณาสพผู้บรรลุอภิญญาและพลธรรม ดับกิเลสได้แล้วมีตบะประมาณหกแสนรูป มาประชุมกันเป็นครั้งที่สาม สิบสอง สมัยนั้นเราเกิดเป็นยักษ์ผู้มีฤทธิ์มาก วางอำนาจเป็นใหญ่กว่ายักษ์หลายโกฏ สิบสาม แม้ครั้งนั้นเราก็ได้เข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐพระองค์นั้น ผู้ทรงแสวงหาคุณอันยิ่งใหญ่แล้ว ได้อังคาสพระองค์ผู้ทรงเป็นผู้นำสัตว์โลก พร้อมทั้งพระสงฆ์ให้อิ่มหนำด้วยข้าวและน้ำ สิบสี่ ครั้งนั้นแม้พระมุนีผู้มีในตาบริสุทธิ์พระองค์นั้น ก็ทรงพยากรณ์เราว่า ในกัปอันประมาณมิได้นับจากกัปนี้ไป ยักษ์ตนนี้จักเป็นพระพุทธเจ้า พระตถาคตได้เสด็จออกจากกรุงกบิลพัสที่น่ารื่นรม สิบห้า พระตถาคตทรงเริ่มตั้งความเพียร บำเพ็ญทุกรกิริยา จากประทับนั่งที่โคนต้นอชปาลนิโครธ ทรงรับข้าวปายาตในที่นั้นแล้ว เสด็จไปยังแม่น้ำเนรัญชรา พระชินเจ้าพระองค์นั้นจักเสวยข้าวปายาต ที่ริมฝั่งแม่น้ำเนรัญชรา แล้วเสด็จไปที่โคนต้นโพ ตามหนทางอันประเสริฐที่ตกแต่งไว้แล้ว จากนั้นพระองค์ผู้มียศยิ่งใหญ่ จักทำประทักษิณโพธิมันอันยอดเยี่ยมแล้ว ตรัสรู้ที่โคนต้นอสัตถพฤกษ์ พระมารดาผู้ให้กำเนิดพระชินเจ้าพระองค์นี้ จักมีนามว่ามายา พระบิดาจักมีนามว่าสุทโธทนะ พระชินเจ้าพระองค์นี้จักมีพระนามว่าโคดม พระโกลิตะเถระและพระอุปติสสะเถระ ผู้ไม่มีอาสวะ สิ้นราคะมีจิตสงบตั้งมั่นดีจักเป็นพระอัครสาวก พระเถระนามว่าอานนท์จักเป็นพระอุปถาก บำรุงพระชินเจ้าพระองค์นี้ พระเขมาเถรีและพระอุบลวรรณาเถรีผู้ไม่มีอาสวะสิ้นราคะมีจิตสงบ ตั้งมั่นดีจักเป็นพระอัครสาวิกา ต้นไม้ที่เป็นที่ตรัสรู้ของพระผู้มีพระภาคพระองค์นั้นชาวโลกเรียกว่าต้นอสัตถพฤกษ์ จิตตคหบดีอุบาสก และหัตถกะคหบดีอุบาสก ชาวเมืองอาลวีจักเป็นอัครอุปถาก นันทมารดาอุบาสิกา และอุตราอุบาสิกาจักเป็นอัครอุปถายิกา พระโคดมผู้มียศพระองค์นั้นจักมีพระชนมายุประมาณร้อยปี เทวดาและมนุษย์ได้ฟังพระดำรัสนี้ ของพระพุทธเจ้าผู้ไม่มีใครเสมอเหมือน ผู้แสวงหาคุณอันยิ่งใหญ่แล้ว ต่างก็มีความชื่นชมกล่าวว่า ท่านผู้นี้เป็นหน่อพุทธางกูล สัตว์ทั้งหลายในหมื่นจักรวาลพร้อมทั้งเทวดา ต่างก็เปล่งเสียงโห่ร้องปรบมือร่าเริง ประนมมือนมัสการว่า ถ้าเราทั้งหลายจักพลาดศาสนาของพระโลกนาถพระองค์นี้ เราทั้งหลายจักพร้อมหน้าหน่อพุทธางกูลนี้ในอนาคตการ มนุษย์ทั้งหลายเมื่อจะข้ามแม่น้ำพลาดท่าเฉพาะหน้าแล้ว ก็ยึดเอาท่าถัดไป ซึ่งข้ามแม่น้ำใหญ่ไปฉันใด เราทั้งหมดก็ฉันนั้น ถ้าพลาดพระชินเจ้าพระองค์นี้ ก็จักพร้อมหน้าหน่อพุทธางกูลนี้ในอนาคตการ สิบหก เราได้ฟังพระดำรัสของพระพุทธเจ้าแม้พระองค์นั้นแล้ว ทั้งยินดีทั้งตื้นตันใจ ได้อธิษฐานวัดเพื่อบำเพ็ญบารมีสิบประการให้ยิ่งขึ้นไป สิบเจ็ด กรุงชื่อว่าจันทวดี กษัตริย์พระนามว่า ยะสวา เป็นพระชนก พระเทวีพระนามว่ายโสธรา เป็นพระชนนี ของพระศาสดาพระนามว่าอโนมทัสสี สิบแปด พระองค์ทรงครองฆราวาสอยู่หมื่นปี มีปราสาทที่อุดมสามหลัง คือสิริปราสาท อุปสิริปราสาท และวัฏปราสาท สิบเก้า มีนางสนมกำนัน สองหมื่นสามพันนาง ล้วนประดับประดาสวยงาม พระมเหสีพระนามว่าสิริมา พระราชโอรสพระนามว่าอุปสาละ ยี่สิบ พระชินเจ้าทรงเห็นนิมิตสี่ประการ จึงทรงวอทองออกผนวดแล้ว ทรงบำเพ็ญเพียรอยู่สิบเดือนเต็ม จึงได้บรรลุพระโพธิญาณ ยี่สิบเอ็ด พระมหาวีระมหามุนี พระนามว่าอโนมทัสสี ผู้อันพรหมทูลอารัธนาแล้ว ทรงประกาศพระธรรมจักร ณ พระอุทยานสุทัศนะอันประเสริฐ ยี่สิบสอง พระนิสภเถระ และพระอโนมเถระ เป็นพระอัครสาวก พระเถระนามว่าวันนะ เป็นพระอุปถาก ของพระศาสดาพระนามว่าอโนมทัสสี ยี่สิบสาม พระสุนทราเถรี และพระสุมาณาเถรีเป็นพระอัครสาวิกา ต้นไม้เป็นที่ตรัสรู้ของพระผู้มีพระภาคพระองค์นั้น ชาวโลกเรียกต้นรกฟ้า ยี่สิบสี่ นันทิวัฏฐอุบาสก และสิริวัฏฐอุบาสกเป็นอัครอุปถาก อุปลาอุบาสิกา และปทุมาอุบาสิกาเป็นอัครอุปทายิกา ยี่สิบห้า พระมหามุนีทรงมีพระวรกายสูงห้าสิบแปดศอก พระองค์มีรัศมีแผ่ซ่านออกสว่างไสว ดังดวงอาทิตย์อุทัย ยี่สิบหก ขณะนั้นมนุษย์ทั้งหลายมีอายุประมาณแสนปี พระองค์ทรงดำรงพระชนมายุอยู่ประมาณเท่านั้น ทรงช่วยหมู่ชนให้ข้ามพ้นได้เป็นจำนวนมาก ยี่สิบเจ็ด ศาสนาของพระชินเจ้าบานสะพรั่ง งดงามด้วยพระอรหันต์ทั้งหลาย ผู้คงที่ปราศจากราคะและไม่มีมลทิน ยี่สิบแปด พระศาสดาพระองค์นั้น ผู้มีพระยศหาประมาณมิได้ และคู่พระอัครสาวกผู้ไม่มีบุคคลเสมอเหมือน ทุกอย่างล้วนอันตรธานไปหมดแล้ว สังขารทั้งปวงเป็นสภาพว่างเปล่าหนอ ยี่สิบเก้า พระชินศาสดาพระนามว่าอโนมทัสสี เสด็จดับขันธปรินิพพานที่ธรรมาราม พระสถูปของพระชินเจ้านั้น ที่ธรรมารามชั้นสูงยี่สิบห้าโยชน์ชนี้แล อโนมทัสสีพุทธวงศ์ที่เจ็ดจบ